ชุมทางดาวทอง
เก่าเป็นของไผแต่ไม่เป็นของน้องถึงเจ้าสิเคยไม่ปองบ่ได้ครองใจอายดอกเด้อพี่ แต่ตะกี้มีให้แล้วบ่รักษาเอาไว้ บัดยามเฮามีให้ไม่แล้วเจ้าสิมากวนใจ เพื่ออิหยังมา คิดดีละบอสิตามมาระเวทางใจอายตีว่าลาเลือกใครอย่าลืมเด้อน้องคือคนใหม่ของอายละเด หากของเจ้าที่พังแพ้แล้วสิย่างแทรกขึ้นมาอย่างขอร้องก่อนคอยสิสร้างให้เศร้าเว้า ซ้ำผู้สาวเก่าก็อย่าเว้าดังมายุ่งเหตุหยังความหักของเฮาเจ้ามันก็แค่ของเก่าที่เขาทิมมา ซ้ำผู้สาวเก่าเฮาบ่หัวสามันบ่มีค่าซ้ำมาโตหนึ่งอยู่ซื่อๆอย่ามาทะลึงอยู่ไผอยู่มัน ซ้ำผู้สาวเก่าก็อย่าเว้าดังบ่อยากหน้าคำอย่ามาของเกี่ยวผู้บ่าวเฮามีอยู่ผู้เดียวเฮาดูแลได้ ซ้ำผู้สาวเก่าที่เขาเบิดใจสิหนีไปใส่ก็แล้วแต่เจ้าฐานะก็แค่คนเก่าที่เขาเศร้าหัก คิดดีละบอสิตามมาเราเวถามใจอายตีว่าเล่าเลือกไผอย่าลืมเดินน้องคือคนใหม่ของอายละเด หากของเจ้าที่พังแพ้แล้วสิย่างแทรกขึ้นมาอย่างขอร้องก่อนคอยสิสร้างให้เศร้าเว้า สับผู้สาวเก่าก็อย่าเว้าดังมายุ่งเฮ็ดหยังความหักของเฮาเจ้ามันก็แค่ของเก่าที่เขาทิมมา ซ้ำผู้สาวเก่าเฮาบ่หัวสามันบ่มีค่าซ้ำมาโตหนึ่งอยู่ซื่อๆอย่ามาทะลึงอยู่ไผอยู่มัน ซ้ำผู้สาวเก่าก็อย่าเว้าดังบ่อยากหนาคำอย่ามาของเกี่ยวผู้บ่าวเฮามีอยู่ผู้เดียวเฮาดูแลได้ ซ้ำผู้สาวเก่าที่เขาเบิดใจสิหนีไปใส่ก็แล้วแต่เจ้าฐานะก็แค่คนเก่า ซ้ำผู้สาว เก่าก็อย่าเว้าดังบ่อยากหนาพักอย่ามาของเกี่ยวผู้บ่าวเฮามีอยู่ผู้เดียวเฮาดูแลได้ ซ้ำผู้สาวเก่าที่เขาบดใจสิหนีไปใส่ก็แล้วแต่เจ้าฐานะก็แค่คนเก่าที่เขาเศร้าหัก ฐานะก็แค่คนเก่า ผู้สาวเก่าก็อย่าเว้า ดัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับน้องอ๋อมแอ๋มจากสิงห์มิวสิคครับ
ค่ะ
และขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดสามห้า ในรายการชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทองสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
น้องอ๋อมแอ๋มจากค่ายสิงห์มิวสิค
ค่ะ
ยอดการันตีเพลงนี้เพลงเดียวแปดสิบสามล้านวิว
โอ้โห
จังหวะสนุกมาก
เกือบร้อยล้านวิว
เป็นวิวออร์แกนิกล้วนๆที่สำคัญเพลงนี้เนี่ยนะน้องเขาทำเอง
คุณรู้ได้เหรอคุณเป็นอยู่ในครอบครัวของเขาหรือไงผมมาก
ค่ะ
แอบไปแอบไปกระเตาะกระเตาะถามมา
บอกว่าทำเอง
ทำเอง
ใช่ค่ะให้พี่ชายค่ะแต่งเพลงให้แล้วก็มีน้องที่รู้จักค่ะก็คือน้องแซกนะคะเป็นคน
ชุมแพ
แพ้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ แซกหลานยายแหม่มค่ะเป็นคนที่
แซกหลาน
แซกหลานยายแหม่ม
แซกหลานยายแหม่มไงพี่
ถ้าว่าแซกชุมแพนี่แฟนเขานี่นะคนนั้น
อ๋อ
อ๋อแล้วยังไงแล้วเรื่อง
ค่ะแล้วก็มาทำนะคะแล้วก็เพลงนี้ตอนแรกนะคะ
ต่อ อะไร
ไม่เห็นมัน
ที่นี่ไปเขี่ย
ตอนแรกนะคะ
เนี่ยจะดังก็ตรงเนี้ยแหละ
อยากอยากทำเพลงนี้ก็คืออยากมีเพลงเป็นของตัวเองค่ะต่อจากนั้นนะคะก็คือเริ่มปล่อยเพลงนะคะประมาณตีสองค่ะทำแล้วก็
ปล่อยตีสองค่ายอะไรนะ
ค่ะตื่นขึ้นมายอดวิวทะลุประมาณแสนกว่าวิวนี่แหละค่ะ
โอ้
ตอนนั้นหนูหนูตกใจมากเลย
แค่ไม่กี่ชั่วโมง
ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็มีป้าป๋านะคะป้าป๋าก็คือพี่สิงห์ค่ะเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะคะโทรเข้ามาว่าอยากให้มาอยู่ด้วยแล้วก็พี่สิงห์จะทำ เอ็ม วี เพลงให้นะคะตอนนั้นอ่ะวันละทะลุวันละหนึ่งล้าน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งคุยกัน
นั่ง
หนึ่งล้าน
เรื่องมันยาวเรื่องมันยาว
นั่ง วันละหนึ่งล้านวิวค่ะก็
เรื่องมันยาวแล้วไง
ยอดวิวก็คือเกินคาดค่ะ
หนูรู้ไหมเนี่ยค่ายใหญ่ๆเขาลงทุนกันเป็นหลายแสนเขายังค่าย
เออกว่าจะได้อย่างนั้น
เขายังไม่ได้เท่านี้อ่ะ
กว่าจะได้แสนวิวโอ้โหมันยากมากเลยนะ
เนี่ยขนาดรายการชุมทางดาวทองดังจะได้ได้พันกว่าวิว
อ๋อ ดูดูกันเองใช่ไหมคะ
ช่วยช่วยกัน
แล้วแล้วหนูไปลงแล้วพี่สิงห์เข้ามาไง
แล้วยังไง สิงเขาแต่การมาเข้ามากระชากผมเลย
ไม่ค่ะป้าป๋าบอกว่าเนี่ยถ้าเข้ามาอยู่กับป้าป๋าแล้วป้าป๋าจะทำ เอ็ม วี ให้ค่ะ
แล้วทำยังทำยัง เอ็ม วี
ทำก็มาอยู่กับป้าป๋าค่ะป้าป๋าก็ทำ เอ็ม วี ให้ค่ะ
ยอดวิวก็ขึ้นขึ้น
ใช่ค่ะป้า
อุ้ยนี่วันเดียวแสนกว่าวิว
ยอดวิวอะครับ
ป้าป้าป๋าไม่ค่ะ เอ็ม วี วันละล้านวิวค่ะ
วันละล้านวิว
เดียวเอง
ได้
พี่
ค่ะ
วันละล้านวิวเฮ้ยวันละล้านวิวนี่ไม่ธรรมดานะ
ก็ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเอาดิเราขัดกัน
ตอนนั้นหนูตกใจมากเลย
เออ
บ้า
เดือนหนึ่งทะลุหกสิบห้าล้านวิวค่ะ
โอ้โห
โอ้ย หกสิบล้านวิว
หกสิบล้านวิวเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันจะสนิทอะไรกันขนาดนั้นพี่สิงห์มาไหมพี่สิงห์มาไหม
เออเอาเล่าเล่าต่อเล่าต่อ
มาค่ะป้าป๋าอยู่
พี่สิงห์มานั่งคุยกัน
เรียกเรียกพี่สิงห์มาเรียกพี่สิงห์มา
พี่สิงห์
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 พี่สิงห์มานั่งคุยกันก่อนสวัสดีค่ะ
นั่งนั่ง
สวัสดีครับพี่สิงห์ครับยืนดีกว่ายืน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 
พี่สิงห์ เออ ให้มันเออเป็นเรื่องเป็นราว
เฮ้ยผมว่านั่งดีกว่านั่งดีกว่านั่ง
เฮ้ยยืนเอานั่งนั่ง
นั่งดีกว่านั่งนั่งเดี๋ยว
พอแล้ว
ไปยืนเถอะ
ยืนดีกว่าครับเดี๋ยว
เหนื่อย
อ๋อมแอ๋มเนี่ยไปสะดุดตาตรงไหนพี่สิงห์พี่สิงห์ถึงมาน้องก็มาทำ
อ่าคืออย่างนี้อ๋อมแอ๋มเนี่ยผมเข้าไปเจอใน YouTube เอ้ยเด็กคนนี้เนื้อเสียงใช้ได้แก้วเสียงใช้ได้ตอนนั้น
เนื้อเสียงแล้วว่าเนื้อตัวเขามึงดูอะ
เนื้อเสียง
เสียง
เสียงดูอะไรเนี่ย
ทุกอย่างทุกอย่างรวมกัน
ทุกอย่างนะเออ
อ่าเป็นเขาคืออ๋อมแอ๋มตอนนั้นน้องก็ตัดเป็นเหมือนภาพอะภาพนิ่งลงไปใน YouTube
อืม
ก็มันยังขาดขาดอยู่เหมือนอยากเราอยากช่วยเขาอะไรเงี้ยแต่เพราะเพลงมันดีแล้วไงแล้วนึงอย่างน้อยน้องก็จะมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรเข้ามาเพิ่มใช่ไหมล่ะฮะก็เลยติดต่อไปตอนแรกทักไปที่คนเรียบเรียงชื่อน้องแซกลานยายแหม่ม
อ๋อ
ร้าน
อันนี้ชื่อจริงๆ
นี่แหม่ม
ร้านยังไง
นะแซกลานยายแหม่ม
แซกหลังไงแม่
แท็ก
เออเป็นนามนามปากกาเรียบเรียงของเขาใช่เขาก็เลยให้เบอร์น้องมา
เออเป็นชื่อจริงๆด้วย
หูยดีจริงเลยพี่พี่ส่วนใหญ่ได้ศิลปินที่พี่เข้าไปส่องดูจากเฟซบุ๊ก
ฮะ ครับ
จาก YouTube
ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาก็โทรไปบอกอยากได้น้องมาอยู่ด้วย
ใช่ครับ
พี่แล้วพี่ก็ได้ผมโทรไปไม่เคยได้เลย
พี่โทรไปว่าอะไรพี่โทรไปว่าอะไร
เออผมผมอยากได้น้องมาอยู่ด้วยได้ไหมครับ
ไอ้ไอ้ทางนู้นตอบว่าไง
ไม่เคยมีใครไว้ใจผมเลยครับผม
เสียงเสียงเสียงเรามันส่อไปทางนั้นหรือเปล่าใช่
หรือว่าแค่น้ำเสียงก็ไม่น่าไว้ใจหรือเปล่า
นั่นดีเขายังให้เบอร์มานะ
อ่า
ป๋าเนี่ยเมื่อก่อนนะเขาก็ให้มาเหมือนกันเบอร์เป็นเบอร์รองเท้าฮะ
เบอร์อะไรครับ
ไม่กล้าโทรไปไง
อ๋อไม่กล้า
กลัวมันส่ง
คือ
โทร
รองเท้ามา
แสดงว่าสิงห์มิวสิกเนี่ยเขาเป็นที่เชื่อถือ
ใช่ใช่
ของคนในวงการสายอินดี้
อืม ครับ
โทรไปรู้จักเลยใช่ไหม
มาเลยค่ะ
ตัดสินใจรับอย่างรวดเร็ว
ตอนนั้นหนู เอฟ ซี พี่คะแนนค่ะ
พอเขาโทรไปดีใจไหม
อ๋อกำลังแรง
ดีใจค่ะ
วันหลังพี่ไปส่องส่องดูแล้วเกิดว่าพี่เต็มอะนะ
มาก ครับ ฮะ
พี่ช่วยโอนเบอร์ไปทางผมหน่อย
ได้ครับ
ค่ายลิบหลีเรคคอร์ดเรายังหาศิลปินไม่ได้ครับช่วงนี้ครับผม
ลิบลีเรคคอร์ด
โทรไปไหนไม่มีใครไว้ใจเลยครับผม
เขามีน้องคะแนนเป็นคนยืนยันว่าอยู่ในค่ายนี้
เขาแล้วเนี่ยเขาเคยพูดไหมว่า ขับรถดีๆเนี่ยเคยเคยนั่งมาไหมทุกคนสองสองคนเนี่ยเคยไหม
ค่ะเคยค่ะ
เคยใช่ไหมเราเคยพูดไหมว่าเออมันร้อนเหลือเกิน
เออไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
มีไหมมีไหม
ขายเขาไปคิดซีนนี้
ไม่มีไอ้ อย่าง
เออ
ไม่มีครับเรื่องเรื่องนี้เราเราต้องทำให้เด็กเคารพ
เขาเป็นที่น่าเชื่อถือ อ่า
นะครับในค่ายเนี่ยพูดง่ายว่าสมภารไม่กินไก่วัดแน่นอนร้อย
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามได้ถามเด็กได้
อันเนี้ยเป็นความเชื่อการพูดต่อๆตั้งแต่อดีตไปถึงปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อ่า ความ
มีมี
ใช่ครับ
ไม่มี
ไม่เป็นก็มีเฉพาะลิบหลีเรคคอร์ดแล้วเนี่ย
เนี่ยเลยหาศิลปินไม่ได้สักที
ใครมาอยู่ไหมพี่ใคร เออในที่สุดก็มาเป็นทำมิวสิก เอ็ม วี
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วยอดวิวก็พุ่งทะยาน
พุ่งขึ้นเลย
ใช่ครับแล้วก็
นะฮะ
ชื่อเพลงว่า
น้องก็เริ่มมีงานเข้ามา
ผู้สาวเก่าอย่าเว้าดังค่ะ
เราเป็นแฟนยุคปัจจุบันถ้าแฟนเก่าของผู้ชาย
ค่ะ
อย่ามาพูดให้เราได้ยินระคายหู
อย่าพูดเสียดสี
อย่าเสียดสีกัน
ค่ะ
เดี๋ยวมีเรื่อง
ใช่ค่ะ
ที่แพ้ เออก็เป็นเป็นที่
เออเขาท่านะเรื่อง
แล้วตอนนี้มีแนวทางในการที่จะแบบว่าแบบออกซิงเกิลใหม่อะไรอีกไหมคะ
ในที่สุด
มีค่ะตอนนี้กำลังทำค่ะเป็นซิงเกิลที่สามค่ะ
ล่าสุดเนี่ยซิงเกิลที่สองซึ่งก็ทะลุสิบล้านวิวอีกแล้ว
ยังไง
โอ้โห
นะครับเป็นคนที่เป็น นักร้องหน้าใหม่ที่ทำเพลงไหนคนก็ฟังเนี่ยน้องคนนี้
มีคนตาม
ใช่มีคนตาม
มีคนติดตามมีแฟนคลับมีเอฟซี
มีคนตามสะกดรอย
เธอจะมีสิบล้าน up ตลอดเลย
อื
ไม่ธรรมดานะเพลงใหม่ที่บอกก็คือชื่อเพลงอะไรนะคะ
ม
สิไปตายไซกับไปค่ะ
โอ้ยทำไมมันรุนแรงจังอะ
นี่พูดไอ้
ภาษา
มาแนวแรงๆ
ป๋าเนี่ย
อันนี้ก็คือภาษาอีสานเขาเรียกว่าสิไปตายไซกับไปแต่ว่าภาษากลางก็คือจะไปไหนก็ไปประมาณนี้ค่ะ
ไปสิ
อ่ะ
ถือว่านี่เป็น
ก็ติดตามกันต่อครับ
นักร้องต้นแบบสายอินดี้
ครับผม
ค่ะ
ฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านและแฟนๆที่ติดตามเรามาถึงแปดสิบกว่าล้านวิวครับ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะผลงานเพลงนะคะใหม่เร็วๆนี้นะคะสิไปตายใสกับไปนะคะแล้วก็มีนะคะ หนังนะคะห่อหมกฮวกไปฝากป้าค่ะ
อ๋อเหรอ
วันที่แปดนี้นะคะในโรงภาพยนตร์
ภาพยนตร์
แปดสิงหา
นะคะแปดสิงหาค่ะ
แปดสิงหาเป็นภาพยนตร์ของพี่สิงห์
ครับผม
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
น้องน้องก็เล่นด้วย
น้องเล่นด้วย
หนูก็เล่นด้วยค่ะ
ใช่ครับ
แกก็ทำเองกำกับเองหรือไงเขียนเอง
อ่าไม่ครับมีผู้กำกับ
โอ้เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเสียดายพวกเรา
อ๋อ
เออไม่
ไม่ได้ไปเล่น
ได้ไปเป็นต้นมงต้นไม้
ขอขออีก
เรื่องเรื่อง
เหรอ
นะ
ต่อไปเรื่องต่อไป
เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
ฝากข่าวครับ
ภาพยนตร์ป๋า
ติดตามผมสักหน่อย
อ่า
บอดี้การ์ดหน้าหัก
โอ้โห